เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนะครับผม กราบสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม โอเคครับ เขาดาวคุณเขาดาวใครบ้างเขาดาวเพิ่งผ่านไปเมื่อวาน คลิปนี้ลงวันที่หนึ่งพอดีเลย คุณเขาดาวกับใครบ้าง บางคนก็เขาดาวกับแฟน บางคนก็เขาดาวกับเพื่อน ส่วนผมเขาดาวกับเพื่อน แล้วก็เล่นเกมด้วย แบบไม่สนใจอะไรเลย ก็สนใจอยู่ โอเคนะผม อ่า มีแค่นี้แหละ ส่วนส่วนอวยพรปีใหม่ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับคุณนะครับผม สู้ๆ
มึง มึงเจอเหี้ยอะไรบ้างวะนะ แบบแบบแบบ ของรักของหวงเหี้ย โอ้โห ลูกซองมาแต่ไกล โอ้โห วิ่งสิรออะไรล่ะ ขอลากผมคมสักตัวแล้วกัน ไหนๆก็มี skill แล้ว ลากคมคมโชว์แม่งเลย <laughs> วิ่งเลยกูกลับละ นั่นนะ
โดนพี่หนุ่มเอเค
ทำไมกูเมื่อกี้กูสไลด์ไม่ได้ เอ้า ไอ้กล้องตอน ไอ้กล้อง ตอนนี้ตัวกูย่ออยู่หรือเปล่า โอเค
เอส อาก้า
ผมมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูโดนอาก้า
อะ น้อยหน่า
ก็เอเค
เอ เค ก็อาก้านั่นแหละ อาก้าหรือ เอ เค ได้ แล้ว แล้วแต่คนจะเรียก
อาก้าคือชื่อเต็มของเอเค
อะไรวะ อ๋อ นั่นมันยา อ๋อ ไอ้นั่นมันเอาไว้วิ่งเร็ว อันนั้นกูเคยนอนนั่นแหละ อันนี้ระเบิดใช่ปะ โห เชี่ยสภาพ ขอลาโหมคมสักตัวหน่อยเฮ้อะ โอ้ยเฮียจะจุดทำคุยเลย
เรารักมึง
เออ แตก กด คิว กดคอมไออันมึง อะไรอะไรอะไร กู กูแอบไปฝึกเล่นมาแล้ว ไอ้นี่อะไรวะ ขี้ขี้ละขี้ละขาแขนนะ กูชอบติดกด C รัวๆ ไอ้กด control ระหว่างวิ่งอะ
อุ้ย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 อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
อะไรวะ กู
ไปไปชั้นบน
ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย เอา เอา อยู่ดีกูติดเลือดไหล กูจะกดลั่นยิงทำไมเนี่ยเอ้ยได้ได้ยาได้ได้ยา
โอ้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้โหมันจะลากหัวคมๆกูซะแล้ว
กูแม่งตายแน่
เฮ้ยมึงขึ้น
กูเจอปืน
อ๋อ ตัวละครกูอะไรของมันเนี่ย กระสุน
กูรอดว่ะ
เฮ้ยกูเจอไซลิงแบบเฮ้ยขวานแบบวันช็อตสวย อะไรอ่ะ เปิดใช้ยาแม่งเลย อะไรวะอ๋ออันนี้ห้องมัน โอเคกูเหลืออีกหนึ่งนาทีสิบแปดวิ เหลือเฟือยาวๆเลย ยาวเลยยาวเลย ต้องเก็บยาสงสัยยาน่าจะรักมึงอะตอนนั้น โอ้โหสภาพไอ้เหี้ยขอลากหัวคมโชว์ ลูกซองเก็บไม่ได้เสียดายมากเลย โอ้โห ขอโทษครับพี่ขอโทษครับผมขอโทษครับพี่ ขอโทษครับพี่ ไอ้เหี้ย
เย็ดไอ้ถั่วแม่ง
ไอ้เหี้ยไม่กูเห็นตัวเดียวตอน ตอนแรกอะ โอ้โหมึงยังเหลืออีกเหรอ โอ้โห
เดี๋ยวช่วยเคลียร์เดี๋ยวช่วย อุ้ย
เอาว้าว
ไอ้เหี้ยเหี้ยไง
ก็มึงไม่ล่อเข้าป้อมนะ ล่อ
กูรอไม่ได้กูขาหัก
เหี้ยมากเก็บเคียสไนก่อน มึงคิดว่ามึงเก๋ามากเหรอ หัวขาดเลยกู หัวขาดเลยกู เหี้ย
เอาของกูคืนมา
เอาของกูคืนมาพร้อมขวานกูด้วยของคุ้มเลยนะหยุดยิงได้แล้ว มึงยิงกูนักใช่ไหมไอ้สัตว์
เจอพลังแห่งพ่อ พ่อจะช่วยกู
เชียร์อีกแล้ว
เชียกูได้ดาบมาด้วยว่ะ
เฮ้ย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 ไอ้เชี่ยหมัดมวยหมัดมวยหมัดมวย ไอ้เชี่ยนี่เล่นหมัดมวยไอ้สัตว์ กูขาหักไอ้เหี้ยใครได้ช่วยกูด้วย กูขา
ได้พ่อช่วย
กูขาหักไอ้เหี้ย
ว้าว
ไอ้เหี้ยอะไรอีกไอ้เหี้ยนั่นมารักษาแขนไม่ใช่เหรอ
ไอ้ลูกรัก
เฮ้ยไอ้เชี่ยไม่บอกกูเลย ให้กูรักษาก่อน เอา เอาแป๊บแป๊บ
ขอยาหน่อย
เนี่ย
กูยังไม่ได้ใช้ยาฮิวเลย เมื่อไออัน เมื่อกี้มันขัดกูก่อนเอายายามาเอายามา กูต้องการไอ้นั่นอ่ะกูต้องการไอ้รักษาแขนอ่ะรักษาขาดิ เอาแล้วทำไมกูไม่เก็บพวกไอ้นี่ไว้วะ ตอนนี้พร้อมวิ่งสู้ฟัดละ
ตามนี่เลย
กูติดอะไรเนี่ย โอ้ยเจอเจอเจอไอ้อันกูเจอหอกเทียนั้น
แกก เฮ้เทหน่อย เทหน่อย พี่พี่เทหน่อย
กูเจอหอกเทียนั้นด้วยฝั่งฝั่งนั้น มึงจะอะไรกันนักหนาเนี่ยเฮียขายิงหัก แล้วทำไมอยู่ดีๆกูเลื่อนโอ้โหเกือบขาขาดแล้วกู คนยิงใคร ไอ้เหี้ย เอา อันนี้ดะหอกอันนี้หอกเทียนะ ไอ้ปุงเมาหอกเทียสองอีกอันหนึ่งได้ไหม
ไปเข้ามา มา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 
นี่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 อันนี้อันนี้นี่ปกไอ้ปกอันเนี้ย มึงช่วยเอาดาบไป
มาเดี๋ยวถือของ ตับกู ไปมา
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง มึงดูเทคนิคที่กูใช้ดิ
You are now entering a safe area.
แม่งแม่งมาเป็นแท่งเลยโอ้ยขาจะขาด เอ้ยดาบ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 เอาดาบเอาเอาหอกคืนมาเอาหอกกูคืนมา ใครมันเอาหอกกูไป เอาหอกกูล่ะ หอกกูหายไปไหน ฮะ ไม่คือหอกกูมีสองหอก ฮะ อยู่ดี อยู่ดีๆหอกหายเหี้ย
เล่นอะไรอ่ะก็
เปิดแชร์หน้าจอได้เว้ย
ไอแบบที่เล่นยากๆปะใช่ไหม
Warning, incoming hostiles.
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าใจเย็น
พ่อพ่อพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเชียซิกแซก แอะ
พ่อไปไปพ่อไป
กูโดนซิกแซก
โดนไฟพ่อ
กูโดน กูโดนซิกแซกตาย กูโดนมันซิกแซก
พ่อพ่อวิ่งไปหาไฟทำไมอ่ะ
โอ้โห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  โอ้ยตายตาย เฮ้ยโปกสู้ๆโปก โปกโปกสู้ๆใช้ปืนเฮียอะไรวะลืมชื่อแล้ว ลากหัวคมเฮียอะไรเมื่อกี้เพิ่งลากหัวคมไป
พ่อรักผม
มึงปิดแชร์หน้าจอก็ได้นะเอ้าใครเนี่ย พี่ใครอะ
เมื่อกี้กูกำลังหิวเลือดแบบชิวๆเลยเฮีย ไป อย่างน้อยกูได้รีเลือดแล้ว ไอ้ปกมึงมึงรีตัวก็ได้นะ
Leaving the safe area.
ไม่จะติดบอลลอก
อ๋อ สีสีโฟมแม่งไม่กดไอ้เหี้ย โอ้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  ไอ้เหี้ยแม่งไม่ตาย เฮ้ย โอ้โหเกือบขาขาดแล้วกู เฮ้ยหอกไอ้เหี้ยไม่ใช่หอกอันนี้มันจิ้มฟันเทียหนึ่งไปไกล พวกมึงแม่งไปกันสองคนส่วนกูไปกันคนเดียว มึงตายแน่ตอนนั้นนะ กูช่วยจากระยะไกลไม่ได้นะกูมองเห็น เฮ้ยเชี่ยเกือบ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  ที่ห้าโคตรยากเลยนะโคตรของโคตรยาก ทำไมกูไม่เข้าไปหาเนี่ย ไม่มีแล้วโอ้ยเกือบเกือบขาขาดละ อยากลากของคมๆใส่สักตัวหนึ่งวะ แต่ลากของคมๆดิสักตัว
อุ้ยเอาเปล่า อ่า
เวลเก็บเวล ไอพวกของที่ drop จากมอนนี่คืออะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย จิ้ม จิ้มจิ้ม
กับดัก
จิ้มจิ้ม เออ ไอพวกของที่ drop จากมอนนี่คืออะไรวะ ไม่ใช่แบบเป็นซะด้วยโอ้ย
ได้กำดักมาเพียบเลย
กูขาหักอีกแล้ว
เฮ้ยว่า
กูขาหักอีกแล้ว เออเลื่อนแล้วนี่หว่า กูมีกระสุนสี่สิบนัดในตัว กระสุนแบบเออมีเอ่อเอ่อไอ้ปานกลางกับกระสุนเล็กอะ กระสุนเล็กใช้กับไอ้ปืนกลได้นะ ไอ้ปืนไอ้ปืนปืนอยู่ไหนวะ จำได้เออนี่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 
เอ็มจีอ่ะ ไม่
ขอให้กูได้ฮิวเลือดก่อนตอนนี้ขายิ่งขาด
กูไม่น่ารอดว่ะ
เอาปืนยิงมาใช้เลย
ถอนไม่ได้
โหปืนยังดีดไอ้เหี้ย
เนี่ยกูติด Phantom Forces มากไปว่ะ
ปืนโคตรดีดเลย ไอเกมนี้มันต้องกดยิงทีละนัดอะ ไม่งั้นมันจะแบบเป็นอย่างเงี้ยเหี้ยจอโคตรสั่น
ไม่ใช้ของรักเลยเหรอ
โคตรเปลืองกระสุนเลย เอาไอ้กระสุน shotgun เอากระสุน shotgun มาทำไมวะทั้งที่กูไม่ได้ใช้ shotgun เลย โอ้ยจะตาย ใครมียาแก้ขาบ้างไอ้เหี้ยตอนนี้กูต้องการอะไรแก้ขามาก
เหี้ยปลาไม่โดน
โอ้ยสู้ชีวิต
จะฟ้าไม่ได้ กูไม่ไหวว่ะเลือดกูสามสิบแปด
ช่วย กูช่วย กูช่วยแล้วกูช่วยแล้ว
มามามาวิ่งล่อมันก็
โห เพื่อนกูสู้ชีวิตมาก
มีเปล่า
เฮ้ย ไดนาไมต์ โอ้ยชิต
เมื่อกี้มึงโดนกับดักเปล่า มา
โอ้ยเหี้ยกูจะตาย มึงยังจะมาอีกเหรอ
เย้ตอนนี้เจอแต่กับดักว่ะ
ไอ้เชี่ยหลบไอ้เชี่ยนี่หาขี้สังเกตไอ้สัตว์ ไปแล้ว โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูเจอกระสุนแบบไอ้พวกเออของ กระสุนของไอ้พวก M ไอ้พวก เอ็ม สองสี่เก้า ไอ้พวกร้อยนัดอะ หนึ่งแม็กเลย
เอ๊ะเอาละ สีแดงมันช่วยเพิ่มเลือด
สีสีแดงมันเพิ่มทุกอย่างเลยสีเขียวด้วย แต่ว่าสีฟ้า
ต้องมาล่อเปล่า
ใครมียาแก้นี้บ้าง
เวลา
ใครมียาแก้ไอ ไอติดเชื้อบ้าง
ไม่มีอ่ะ
นี่คืออะไรวะ เอาไม่ใช่นี่หว่า ชิบหายแล้วใช้ผิดเปลืองเลยกู ไหนยาแก้ติดเชื้อใครใครมีบ้าง จะได้ยาแก้ติดเชื้อบ้าง ไม่รู้กูแดกอะไรไปมึงเกะ สิบสี่สิบสี่ถอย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 เลยถอยเลย
โอ้ไม่ไม่ไปดีกว่า
เวลาของคมๆไงเวลาของคมๆมา ไอ้ค่านี้เพิ่มไวมากเลยค่ายิงหัวนะ ไอ้ค่าปืนนี้เพิ่มไวมากเลยถ้าโดนหัวแต่ว่าถ้าโดนตัวมันเพิ่มช้า เอาไดนาไมต์กับระเบิดทุกอย่างมารวมกันเลยตอนเอ้ยเอามึงไปวางยาแก้รวมทำไมล่ะนั่น เออหายสักที
เดินเข้าใกล้มึงตายน่ะระเบิดสองหน่อ
แล้วเบิดสองหน่อไอ้เหี้ย กูอยากลากหกคมๆสักตัวแล้วมึงจะเจอกับปืนอ่ะ เกมนี้ปืนมันมีดีเลย์การยิงอ่ะกูเลยไม่ชอบ เท่าไหร่แต่เล่นยากจริงชอบอยู่ ถ้าไม่นับเรื่องที่บอทแม่งเก่งเกินอ่ะไอ้เหี้ยอันนั้นกูไม่ชอบเลย เออสักทีเหอะไอ้สัส
พ่อ
เหี้ยนี่โอ้ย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 
พ่อ พ่อ
กดผักมัน เออสวย โอ้ยเจนี่ยังเหลืออยู่
โอ้ ถวายเลือด
เอาว้าว
เอ๊ะโดนกับดักกูหมดแล้ว
ไปแล้วกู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 
ไอ้ยาพ่อ
ไม่ทำพ่อตายเอายังเหลืออีกเหรอพวกมึงนี่อึด
พ่อไม่ไม่มา
พวกมึงนี่อึดกันจริงๆ ไอ้กล้องแม่งแทงสุดแรงแล้วนะ ตายหาแล้วเพื่อน
อ้วกแตกตาย
โอ้ยสภาพ
อ้วกแตกตายอ้วกแตกตาย
โอ้ย โอ้ยแหลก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 
พ่อ เฮ้ยกูติดไฟ
เอาไอ้เหี้ย
กูจะเอาไฟไปติดมึง
อย่ามาติดกู มันเสียเลือดไอ้เหี้ยอย่าโยนนี่ อย่ามาติดกูไอ้เหี้ยกองนอนไปศพละ กูจะอะไร
ไอ้เหี้ยมึงอย่าเดินตัวอะไรวะ
ขอบคุณสำหรับกระเป๋า <laughs> มันเอายังไงล่ะมันทิ้งกระเป๋ายังไงกูไม่รู้
ของอาวุธ
มันนี่ มันทิ้งกระเป๋าไงอ่ะ
Warning. Now leaving the safe area.
เอามันไม่ตาย
ไอ้เหี้ยไม่ไม่มีการรู้สึกว่าช่วงหลังๆมันอืดขึ้นเยอะเลยนะ
อะไรวะ เวน
เอ็ม วี ห้ามันใช้กระสุนเล็กได้นะ อันนี้ light gun นี่หว่า light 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 ammo กระสุน
อะไรของพ่อ
<laughs> อยู่เช็ค เหี้ยกูต้องการเอ้ยนี่นี่เจอเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ย
ตามขาไว้อยู่ เอาเปล่า
machete กูกูเจอ machete
วิวิวิ
Agent on your team is down.
ไอ้เหี้ยอยู่ดีมันกระโดดลงมา
มึงมึงโดนมอนสะพายอ่ะ
ที่
ถอยเลยถอยถอยเลยถอยเลย เนี่ยกูที่ซึ่งสู้ชีวิตเพราะเจอบาเชเต้แต่กูไม่อยากทิ้งมันไปเนี่ย มาช่วยกูเก็บบาเชเต้ก่อน
โอ้
ก็มีไงบาเชเต้อะ
โอ้ โอ้
ก็มีอีโต้บ้านมึงแหละ เอ้าแล้วมีดกูหายไปไหนอ๋ออีนี่ เฮีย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  กูต้องการยามากๆเลยมึงดูมึงดูเลือดกูด้วยกูต้องการยาโคตรๆเลย ไอ้ปงมันยังไม่เกิดไอ้เหี้ยแม่งต้องรอผ่านอันนี้ก่อนมันถึงจะเกิดไอ้เหี้ยพูดง่ายๆ เอามาเกิดเกิดแล้วเกิดแล้ว
ของกูคืนมา
<laughs> มึงเอาบาเชเต้กูได้นะโคตรเท่เลย นั่นหอกที่ ไม่เคยใช้โอ้ยเชี่ยมา
มาดิมอสโคมอสโค
มึงไปวิ่งให้เขายิงนี่นะ แล้วมึง แล้วมึงก็เสียเลย
ผมได้มันคืนมาว่ะ
เรามี เน้นระเบิดเลย เน้นระเบิดเลยถ้าหากมีระเบิดผมครับ เน้นระเบิดเลยถ้ามีระเบิดอ่ะ โอ้ยปืนแม่งไม่มีกระสุน
สภาพปานตาย
ปืนแม่งไม่มีกระสุนไอ้เหี้ย เอาว้าว
อ๋อ
เอาเอา
มดแตกตายไปดิแตกตาย
มาเชเต้กูหายไปไหนนี่
Warning. Your team is down.
มาเชเต้กูหายไปไหนมาเชเต้กูยะเนี่ย
เสียเลือดตายก่อนนะ
มาเชเต้กูหายไอ้เหี้ยตายแล้วไอ้เหี้ยจบแล้ว มาเชเต้เอากล้อง
ไม่รอดว่ะ
เดี๋ยวมึงมีปืนในมือไม่ใช่เหรอนะ
ฮะเอากูตายเหี้ย
<laughs> สิ้นหวังแล้วชีวิต เงา รอก็ได้เดี๋ยวไปแต่งตัวละครรอ